สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการสวดมนต์ EP ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ บัดนี้วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ข้าพเจ้านายเปรมยศกันล้อม ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อ ในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องได้เทอญ บทที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตา จักกวาเพสุ อัตลาคันฉันตุเทวตา ทะธัมมัง มุนิราชันสะ นุนันตุ สัทธโมขะทัง สักเคกาเมจะ รูเปสิริขิขะระตะเถจันตะ คิเควิมาเนปะ เปปะรัฏฐาจะคาเมจะตุวะนะขะหะเนคะหะวะถุมะหิ เขตเตกุมมาจัญญาตุเทวาชะละทะละวิสะเมยักขะทัมทัมพะนาคาติทันตาสันติเกยะมุนิวะตะละจะนางสาทะโวเมสุนันตุธัมมะสาวนากาโลอายัมภทันตาธัมมะสาวนากาโลอายัมภทันตาธัมมะสาวนากาโลอายัมภทันตา บทที่สอง บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดที่สาม บทสวดไตรสรคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ <coughs> ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดที่สี่ บทสวดจะ สัจจะ กิริยาคาถา นะทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจะชาเวนะโหทิเมโหตุสัพพทา นะทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง <coughs> เอเตนะสัจจะชาเวนะโหทิเมโหตุสัพพทา นะทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจะชาเวนะโหทิเมโหตุสัพพทา บทที่ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สังเกสุ วิหะระติ กะปิละวัสมิง มหาวะเน มหาตา ภิกขุสังฆะนะสัตถิปัจจะ มะเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหังเตหิ ทัสสะหิจะ โลกะธาตูหิ เทวตา เยยุเยนะ สานิปติตาโหติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัจจะ อัฏฐโข ตะตุนัง พุทธาวาสกาลิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโข ภะคะวา สังเกสุ วิหะระติ กะปิละวัสมิง มไห วะเน มหาตาภิ สังฆนะภิสิปัจจะมะเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหังเตหิ ทัสสะหิจะ โลกะธาตูหิ เทวตา เยยุเยนะ สันนิปตตาโหติ ภะคะวันตัง ทัสสยายะ ภิ สังฆะจะ ยันนูนะมะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุปะสัง กะเมยะมาสุสังกะนิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกะคาถา ภาเยยามาติ อะถะโข ตา เทวตา เยยะถาปิ นามะ ภะลาวา ปุริโส สะมะชิตังวา พาหัง ปะสาเยยะ ปะสาลิตังวา พาหัง สามิเยยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทวาสุ อัตตลาหิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อะระหังโคตา เทวตา ภะคะวันตัง อะภิเทวตัง อะกะมะตัง อะถะสุ อะเกมะตัง สิตาโข เอกา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาลัง อัปภาสิ มหาสะมะโย ปะวะนะสมิง เทวกา สะมะคะตา อะคัมตาหะ อินัง ธัมมาสะมะยัง อิตาตะเยวะ อะปะราชิตะสังคติ อัตถโข อะปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาลัง อภาสิตาลาภิกขโว สัมมาทะหังสุจิตตัง อัตโน อุชุกะมะกังสุ สารถีวะ เนตานิขะหะเวอินทะยานิรันนะขันปติตาติ อัตถโข อะปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาลัง อภาสิ เฉตวาขีลัง เฉตวาขีปะคัง อินทะคีลัง โอหังจะเมเนชาเตจะรันติสุทาวิมาลาจักขุมัตตาสุทันตาสุสูนาคาติอะถะโข อะปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาลัง อภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคะตาเสเนเตขะมะสันติ อปายะภูมิงปะหายะมะนุสัง เทวกายัง ปะริปูเรสันติติ <coughs> อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยยุเยนะ ภิกขะเว ทะสะสุ โลกะธาตุสุ เทวะตา สันนิปะติตา โหติ ตะถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัสจะ เยปิเต <coughs> ภิกขะเว อะเหสุ อะตีตะมะทานัง อะระหังโต สัมมา สัมพุทโธ เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมะเยวะ เทวตาสันนิปะติตา อะเหสุ เสยยะถะปิ มัยหัง เอตะระหิ เยปิเย ภิกขเว ภะวิสันตินา อนาคะ มัฏฐานัง อะระหังโต สัมมาสัมพุท ธาเตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมะเยวะ เทวตาสันนิปะติตา ภะวิสันติ เยยะทัปปิ มัยหัง เอตะระหิ อาจิกขิสามิ ภิกขเว เทวยากานัง นา มานิ กิตตะยิสามิ <coughs> ภิกขเว เทวยากานัง นามิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวยากานัง นามิ ตะสุนาตะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสามิติ เอวังวัง ภาเตติโขติ ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจะโส สุ ภะคะวา เอตถะโวจะสิ โลกะมะนุกะสิมิ ยะถะกุมมาตะทะสิตา เยยิตะ ขิริคัมภะรัง ปะหิตัตตา สะมาหิตา ปุถุสีหาวะสะสีนาโลมหะสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสาพุทธา วิปัสสันนามะนาวิสายิโยปัจจะสะเต ยังวาเนวะกะปิละวะทะเต อะโตอามันตะยิสัตตาสาระเกสารเนระเตเทวตาอภิกันตาเตวินาภิกขโวเตจะอัปปะปะ มะกะลุสุตวาพุทธสาระ ละนังเตสัปปาตุลา หุอานังอามานุสานะทัสสนังอัปปะเกตัตตะมะทักขุสหสังอัฏฐสัป ตะลิงสตังอาเกสหสานังอามุนุสานะมัตถะสูอัปเปเกนะตมัตถะกุทิขาสัพพาภุ ตีอนุตังสุสัพพังอภิยายะภวิขิตวานะจักขุโตจะโตอามันตะยิสัตตา สาวะเกเสรเนระเตเทวกาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเยโหหังกิตติยิสามิภิกขหิอนุปุพพโส <coughs> สัจจะสหาวายะขากุมมากาปีลาวาตะ วาอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยาสาสีโนโมทามานา <coughs> อาภิกามึงภิกุนังตะมิติงวนังชะ จะสหาสาหะมะวะตายะขานานะตะวันชิโน <coughs> อิทิมันโตชุติมันโตวัญญามันโตยาสาสีโนโมทามานาอาภิกามึงภิกุนังตะมิติงวนังอิเต เตโผสะสะสหสายะขานานะตะวันทิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยาสาสีโนโมทามานา อาภิกามึงภิกุนังสามิติงวนัง เวสามิตาปัจจะสตายะขานานะตะวันทิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยาสาสีโนโมทามานาอาภิกามึงภิกุนังสามิติงวนังกุมวิโรราชขาหิโกเวปุรัสสะนิเวสนังพิโยนังสตาละหะยังยะขานังปาริสุลาปติกุมพิโรราชกะหิโกโสปะคาสามิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทตารัตโถปะสาสติคัมพังพานาอภิปติมหาราชายะสะ สะสิโสปุตตปิตัสสะ พะหะโวอิทามานามังหังพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยาสาสีโนโมทามานาอาภิกามึงภิกุนังสมิติงวนัง <coughs> ทักขินังจะอิทะราชาภิรุโหตัตปะสาสติกุมพันธานังอภิปติมหาราชายาสันติ โสปุตตปิตัสสะพะหะโวอิทะมานามังหังพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยาสาสีโนโมทามานาอภิกามึงภิกุนังสามิติงวนังปัจฉิมัจจาอิทังอาชาวิรูปะโขปัสสาสตินาคาอภิปติมหาราชายะสาสิโสปุตตปิตัสสะพะหะโวอิทัมนามามหังพาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยะสาสีโนโมทามานาอภิกามึงภิกุนังสามิติงวนังอุตาลังจะอิสังราชากุเวโรปัตตะสาสติยักขานังอภิปติมหาราชายะสาสิโสปุตาปิตัสสะพะหะโวอิทานามามังหังพาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยะสาสีโนโมทามานาอภิกามึงภิกุนังสามิติงวนัง ปุริมะทิสังอาตาตะโถทักขิเนนะวิรุหะโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตาลังทิลังจัตตาโลเตมหาราชาสามันตาจตุโลทิสาทันทัลละมานาอัตถิสุเนวะกาปีละวะสะ เวสังสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจานิกาสถามายากุเวนทุเวเวนทุวิทูกะวิทูโตสหจันนะโท กามะเสโท จะ กินนุทันทุ นิทันทุ จะ ปะนาโท โอปะมะโย จะ เทวะสูโต จะ มาตาลิ จะ จิตะเสโน จะ คัมพังโพนะโพราชาชะโนสะโพอาคูปัจจะสิโขเจ จะติมพะลูสุริยสัจฉา เอเตจัญญาจะราชาคัมพังปาสหราชุภิโม ทะมานาอภิกามึงภิกขุนังสามิติงวนังอาถาคูนาภาสานาคาเวสา ลาสหตังจะกากัมภะ ละตะ ลาอาคูอายาคาสหายานิพิยามุนาทะตารัตถาจะอาคูนาคายาสสิโน เอลานะโม โนนะมหาโคโสปากาสามิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติพิพิชาปกิวิสุทธจักขุเทหาวยะเตมะยะมะนะปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนานังอภยันตทานาคาราชานะมาสีสุปันนะโตเขมะมะกาสิพุทโธสังหาหิวาจาหิอุปายะยันตานาคาสุ ปันนาสุระนังมะกังสุพุทธัง ชิตาวาชิ ละหิฐานิมะมุทังอสุราหิตาภะตะโลวะสะวะเตเสเตอิทิมันโตยะสาสีโนละ กาลกัญชามหา พิสมาอสุราธานาเวขสาเวปุจิสุจิติจะปาหาลาโทนะมุจีละสหรัตจะ อภิปุตานังสัพเพเวโรจะนากะ มะกาสันนิหิตวาภาลิงเสนังลาหุภะคะมะนุคะปา มุงสะ มะโยยะธานิปัน ทันเตภิกขุนังสามิติงวนังอาโปจะเทวาปะ ทวีจะเตโยวายโยตถาคะมึงวารุณาวารุณาเทโวโมโส จะยะสาสหเมตตากรุณากาลิยาอาคูเทวายาสาสิโนทัสเตทัสตากายาสัพเพนานาตวันทิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยาสาสิโนโมทมานาอภิกามึงภิกขุนังสามิติงวนัง เวตูจะเทวาสหลีจะ อะสมาจะทุเวยามะจันทสูปานิสาเทวาจันทมาโคปุระกิตาสุริยะสูปานิสาเทวะสุริยามาคูปุรินิตานักขาตานิปุระคิตวาอาคูมัทธพาลาหกาวะสูนังวาสโวเสโทสักโกปา คาปุริตะโต สะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นานะตะวันทิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะมันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สามิติง วะนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชะละมะขิสิขาลิวะ อธิฏฐกา จะโรชา จะอุมาบุพพะนิพาสิโน วะรุณาสหธัมมา จะอัญจุตา จะ อะเนชกา สูเรยะ รุจิรา อาคูอาคูวาสะวะเนสิโน ทัสสาเต ทัสสะทากายา สัพเพนะ นะตะวันทิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะมันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สะมานา มหาสะมานา มานุสา มานุสุตตะมา ทิทาปะทูสิกา อาคูอาคูมโนปะทูสิกา อาถาคูละละโยเทวาจะจะโลหิตวาสิโน ปาคามหาปาคา อาคู เทวายะสะสิโน ทัสสะเต ทัสสะทากายา สัพเพ มานะตะวันทิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะมันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สุกา <coughs> กะลุหาอรุณา อาคูเวขนาสาสหโท ทาตะคังหาปาโมขา อาคูเทวาวิจักขณา สทามันตา หาระคะชามิสกาจะ ยะสะสิโนทะนาสัง นาคาปุโนโยโยทิสาอภิวันสติทัสสะเตทัสสะทากายาสัพเพนานะตะวันทิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะมันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สามิติวะนัง เขมิยาสุสิตายามากะทักกะจะยะสะสิโน ลัมพิตกาละ ลามะเสทาโสติ โชตินามาจะอาสาวานิมาละละติโนอาคูอาถาคูปาลานินิตาทัสสะเตทัสสะทากายาสัพเพ นานะตะวันทิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะมันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สามิติวะนัง สถาเตเสวะนิกายาสัพเพนานะตะวันทิโน นามะวะเยนะอาคังคุงเยจังเย สะทิสาสหปะวุฏฐชาติมะคีลังโอคะตินานะนาสวังทะกะโมคะตะลังนาคังจันทะวะอาสิตาอิตังสุพมมาปาลามัตโตจะตุตาอิทิมะโตสหสนุกุมมาโลติโสตะโสปาคาสมิติงวนังสหสะพมมะโลกานังมหาพมมาภิติ ทะติ อุปปันโน ชุติมันโต ภิมากาโย ยะสะสิโส สะเสเท อิถะลา อากูปัญจะกะละ วิติโน ตะ เตสัจจะมัชฌะโต อาคาอะหิโต ปะริวาริโต เต สัพเพ อภิกันเต ภิเจ เทวา สะพรหมะเก มะระเสนา อภิกามิ ปัจจะกันหะสา มันทิยัง อัตถคันหะทะ พันธะราคานะพันธะมะถุโว มะมันตาปุริวาเรนะ เมโวมุจจิตะกิโจนัง อิติตะ ถะมหาเสโน กันหะเสนัง อเปยะสิปารินา ตาลามัคหะจะสะรัง กัตตนัง ภาวะลัง ยะถาปะวุสโก เมโท ทะนะยันโต สะวิชุโก ตะหาโส ปัจจุทาวติ สังกุโท สะ อะสะยัง วะเตตัง ตังจะสัพเพ อภิยายะภิ วะขิตวานังจะขุตะโล อามัญเยติ สัทธาสาวะเกเสระเนระเต มาระเสเน นาอภิกัน ตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัปปะปะมะกะลุสุตวาพุทธสะสะ สาสนังตีวะลาหิปะกามึงเนสังโลมันปิ <coughs> อิชะยุงสัพเพวิชิตะสังฆามาอายาตีตายะสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ